เมื่อตัดสินใจต่อสู้แล้วก็ต้องทุ่มสุดตัวให้มันถึงที่สุด สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับช่อง Movie4U วันนี้เราจะมาดูเนื้อหาใน EP ที่5ซีซั่น3ของซีรีส์สุดเดือดอย่าง The Boys หลังจากที่ EP ก่อนก๊วน The Boys ได้เผลอปล่อยฮีโร่ในตำนานอย่าง Soldier Boy ออกมา เรายังไม่รู้ว่าเขาจะเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรูของพวกก๊วน The Boys ถ้าเป็นมิตรก็คงจะดีหน่อย แต่ถ้าหากเป็นศัตรูก็คงจะชิบหายแน่ เพราะลำพังแค่โฮมแลนเดอร์คนเดียวก็แทบจะเอาไม่อยู่อยู่แล้ว หากมีโซลเจอร์บอยเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งก็คงจะตายแน่ๆ และใน EP นี้เราจะได้รู้คำตอบ หากพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ ในตอนที่ 5 เรื่องราวเริ่มขึ้นณกรุงมอสโกประเทศรัสเซีย MM ก็กำลังดูวิดีโอบันทึกการทดลอง ในการฆ่าโซเจอร์บอยด้วยวิธีต่างๆ ทั้งยิงปืนกรอกปาก ใช้ไฟลนผิวหนัง แต่ร่างกายของโซเจอร์บอยที่หนาทนทานและเป็นอมตะ จนพวกรัสเซียถึงกับรู้สึกทึ่งไปกับมัน ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่สามารถสังหารโซเจอร์บอยได้ ส่วนทางฝั่งคิมิโกะที่บาดเจ็บ แผลของเธอก็ไม่ยอมสมานเหมือนกับเมื่อก่อน จนเฟรนชี่ถึงกับเครียดเพราะอาการของเธอนั้นไม่ดีเลย บูชเชอร์จึงมาหา MM ทั้งคู่ก็ต้องประหลาดใจ ที่ในวิดีโอของพวกรัสเซียระบุว่าร่างกายของโซเจอร์บอยนั้น มีค่าของกัมมันตภาพรังสีระดับ 20 ซีเวิร์ตส่วนผสมของกรดซัลฟอริก นั่นไม่ต่างอะไรจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลที่อยู่ในร่างกายของมัน ในวิดีโอขณะที่แพทย์กำลังทดลองนำเหล็กแหลมมาปักใส่ที่ตาของโซเจอร์บอยแต่ว่ามันก็ไม่เข้าหนำซ้ำโซเจอร์บอยยังฟื้นขึ้นมาอีก และแย่งเหล็กแหลมนั้นแทงไปที่คอของแพทย์คนนั้น และโซเจอร์บอยก็ถูกลมแก๊สอีกครั้งจนสลบไป บูชเชอร์ก็บอกให้เอ็มเอ็มรีบเตรียมตัวเพื่อกลับประเทศ เพื่อพาคิมิโกะไปหาหมอ ปล่อยให้โซเจอร์บอยที่หนีออกไปได้ เป็นปัญหาของพวกรัสเซียมันเราไม่ต้องไปสนใจหรอก แต่เอ็มเอ็มก็ยังคงไม่พอใจ ที่บูชเชอร์แอบใช้ยา V24 นั้น ทั้งที่ตลอดที่ต่อสู้ร่วมกันมา ก็เพื่อไม่ต้องการให้คนที่มีพลังพิเศษเหล่านี้หลงเหลืออยู่ แต่บูชเชอร์กลับมาใช้มันซะเอง ฝั่งบูชเชอร์เมื่อได้ยินแบบนั้นก็เถียงกลับไปทันทีว่า นายอย่าโลกสวยไปหน่อยเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกได้ว่าสู้กับพวกซุปได้อย่างสูสีที่สุด และฉันก็รู้สึกดีมากที่ได้ทำแบบนั้น หลังพูดจบเขาก็เดินหนีเอ็มเอ็มไปส่วนทางด้านฮิวอี้ตอนนี้เขาก็อาเจียนออกมาอย่างหนักจนหมดสภาพ บูชเชอร์ที่เข้ามาถามอาการเขาก็ทำเป็นปากแข็ง และตอบไปว่าเขานั้นสบายดีทั้งที่อ้วกอยู่ไม่หยุดแบบนั้น ส่วนบูชเชอร์เองอยู่ๆก็เห็นภาพหลอน ขณะที่มองไปที่ฮิวอี้เขากลับเห็นว่าเป็นน้องชายของเขาอยู่ตรงนั้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอาการของบูชเชอร์นั้นยิ่งหนักเข้าไปกันใหญ่ สลับภาพมาที่ตึกของวอร์ด ตอนนี้แอชลีย์ก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งใน CEO ของวอร์ดอินเตอร์เนชั่นแนลอย่างเป็นทางการ โดยเป็นคำสั่งของโฮมแลนเดอร์ ส่วนโฮมแลนเดอร์เองก็มานั่งหัวโต๊ะเป็นผู้บริหารสูงสุด ทางด้านหุ้นส่วนผู้บริหารหลายๆคน ต่างก็ยอมรับในการขึ้นมาเป็นผู้บริหารสูงสุดของโฮมแลนเดอร์ แต่ทว่าก็มีหุ้นส่วนหญิงคนหนึ่งที่ยังคงเคลือบแคลงใจ ในความสามารถการบริหารบริษัทของโฮมแลนเดอร์ เธอถามไปว่าโฮมแลนเดอร์จะทำยังไง ในเรื่องของหุ้นบริษัทที่มันตกฮวบเพราะเรื่องที่มันเกิดขึ้น ฝั่งโฮมแลนเดอร์เมื่อได้ยินแบบนั้นก็น่าเสียทันที เพราะวันๆเขาเอาแต่อยู่หน้ากล้องเท่านั้น ไม่เคยเรียนรู้เรื่องการบริหารธุรกิจเลยสักนิด แต่เขาก็ปั้นหน้ายิ้มและตะคอกใส่เจ้าหน้าที่หญิงคนนั้นทันที และเธอก็ถูกแอชลีย์ไล่ออกจากห้องประชุมไป ส่วนทางด้านเดอะดีฟเขาก็ได้มารับตำแหน่งเป็นหัวหน้าหน่วยวิเคราะห์ข้อมูลของอาชญากรรม แทนคนเก่าที่อยู่มาตั้ง 13 ปี ทุกคำพูดที่เขาพูดต่อหน้าพนักงานล้วนแล้วแต่เป็นคำพูดของคาซันดราภรรยาของเขาที่เตรียมเอาไว้ให้กับเขาทั้งหมด พร้อมกับเตรียมคัพเค้กเอามาแจกกับพนักงานทุกคนอีกด้วย สลับภาพตัดมาที่พวกของบูเชอร์ก็ได้เดินทางกลับมาถึงสนามบินที่สหรัฐ เอ็มเอ็มและเฟรนชี่ก็รีบพาตัวคิมิโกะขึ้นรถไปโรงพยาบาล แต่ก่อนที่พวกเขาจะไป เอ็มเอ็มก็ยังไล่บูเชอร์ให้ไปตายซะฮิวี่จึงต้องรีบเข้ามาปลอบใจบูเชอร์ว่าตัวของเขาจะอยู่เคียงข้างบูเชอร์พร้อมที่จะตะลุยไปกับบูเชอร์ทุกที่ หลังจากที่พวกเขากลับมาถึงที่พักฮิวี่ก็ได้ดูรายงานข่าวการเสียชีวิตของซูเปอร์โซนิกที่ถูกพบเป็นศพและถูกบิดเบือนว่าเขาตายเพราะว่าเสพยาเกินขนาดทั้งๆที่เพิ่งถูกเลือกเข้าทีมเดอะเซเว่นได้ไม่นาน และตอนนั้นสตาร์ไลท์ก็ได้แอบมาหาฮิวีเขาก็รีบเข้ามาปลอบใจเธอ ที่สูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดอย่างซูเปอร์โซนิกไป สตาร์ไลท์ก็เล่าว่าซูเปอร์โซนิกถูกโฮมแลนเดอร์ฆ่าตาย ซึ่งนั่นมันก็เป็นความผิดของเธอเอง ที่ไปชวนซูเปอร์โซนิกมาร่วมด้วยฮิวีก็พยายามปลอบว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก แต่เมื่อสตาร์ไลท์ถามถึงอาวุธที่พวกของบูชเชอร์ไปตามหาที่รัสเซียฮิวีก็สารภาพว่าภารกิจนั้นล้มเหลว ยังไม่มีอาวุธอะไรที่จะสามารถจัดการกับโฮมแลนเดอร์ได้ แถมโซเจอร์บอยก็ยังมีชีวิตอยู่และหนีหายตัวไปอีกแล้วด้วย และในตอนนั้นสตาร์ไลท์ก็สังเกตเห็นว่าเฝือกที่แขนของฮิวอี้นั้นไม่อยู่แล้ว และแขนที่หักของเขาทำไมถึงกลับมาเป็นปกติในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันฮิวอี้จึงต้องสารภาพอีกครั้งว่าเขาลองใช้ยา V24 ซึ่งนั่นก็ทำให้สตาร์ไลท์เครียดเป็นอย่างมาก จนต้องดื่มเบียร์ย้อมใจไปหลายกระป๋องเพราะว่าเป็นห่วงฮิวอี้เพราะเอาเข้าจริงๆยานั้นยังไม่ได้ถูกทดลองจริงๆจังๆด้วยซ้ำมันอาจจะทำให้ฮิวอี้ตายได้เลย แต่ฮิวอี้ก็บอกกับสตาร์ไลท์ว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะอีกไม่นานก็จะเช้าแล้ว และฤทธิ์ยานั้นก็อยู่ได้แค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้น แถมยา V24 ก็ไม่เหลืออีกแล้วด้วย เขายอมรับว่าใช้มันแล้วรู้สึกดีมากที่รัสเซีย เขาไม่มีความรู้สึกกลัวเลยสักนิด และเขาก็ได้ช่วย MM เอาไว้ด้วยด้วยการ teleport ตัวเองได้ แถมยังบอกไปอีกว่าผมรู้วิธีที่จะควบคุมมัน แค่ผมเกร็งตูดผมก็สามารถ teleport ไปในที่ที่ต้องการได้ สตาร์ไลท์เมื่อได้ยินแบบนั้นก็แทบจะบ้าตาย ที่ฮิวอี้รู้สึกดีที่ได้ใช้ยานั้น เพราะรู้ๆกันอยู่ว่ามันอันตรายมาก เธอไม่อยากจะสูญเสียใครไปอีกแล้ว ฝั่งฮิวอี้ก็ให้คำมั่นว่าจะหาทางใหม่สู้ไปด้วยกัน แต่ภาพมาทางโซเจอร์บอยหลังที่หลบหนีออกมาจากห้องแลบเขาก็ลอบเข้ามาในสนามบิน เพื่อจะแอบขึ้นเครื่องบินไปที่ไหนสักแห่ง ส่วนทางด้านควินเมฟเธอก็มาหาบูชเชอร์ที่บ้าน เธอรู้แล้วเรื่องที่ว่าโซเจอร์บอยนั้นยังไม่ตาย และตอนนี้มันก็หลุดออกไปที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ควินเมฟที่เห็นสภาพของบูชเชอร์หลังจากที่ใช้ยา V24 ไปนั้นไม่ต่างอะไรจากขยะเปียกบูชเชอร์เองก็เถียงกลับไปทันที ว่าเดี๋ยวตอนเช้าฉันก็ส่างแล้ว แต่เธอต่างหากที่ต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่อยู่แบบนี้ไปตลอด ซึ่งควินเมฟก็สวนกลับไปทันที ว่าในเมื่อรังเกียจว่าพวกซุปชั่วช้าขนาดนั้น แต่ทำไมนายถึงอยากจะเป็นซุปอีกล่ะ และควินเมฟก็หยิบกระเป๋าที่ใส่ V24 จำนวนหลายโดส โยนให้กับบูเชอร์ตามที่เขาร้องขอเธอไป คืนนั้นทั้งคู่ก็ปรับทุกข์พร้อมกับดื่มเหล้าไปด้วยกันอย่างหนัก ทั้งที่ต่างคนก็ต่างเลิกดื่มเหล้ามานานแล้ว จนทั้งสองเลยเถิดไปจนถึงมีอะไรกันในที่สุด ส่วนทางด้านของเฟรนชีเขาก็มาเยี่ยมคิมิโกะที่โรงพยาบาล แต่ทว่าลีเตอร์นีน่ากลับมาดักรอเขา พร้อมกับบังคับให้เฟรนชีไปทำงานฆ่าคนให้กับเธอ เพื่อเป็นการชดเชยที่ปฏิบัติการของพวกของบูชเชอร์ในรัสเซียทำให้มีทหารของรัสเซียตายไป 10 คน ห้องแลบก็ถูกทำลาย เรื่องเลยรู้ไปถึงทำเนียบเครมลินทำให้สายของนีน่า3คนหายตัวไปอย่างปริศนา และเขาก็จะให้เฟรนชี่ไปฆ่าคนเพื่อชดใช้ในเรื่องนี้ และเป้าหมายแรกที่เฟรนชี่จะต้องไปฆ่านั้น ก็เป็นพ่อและลูกสาวเด็กหญิงตัวน้อย ถึงแม้ว่าเฟรนชี่จะไม่อยากจะทำแต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไป เพราะพวกนั้นขู่จะทำร้ายคิมิโกะที่นอนอยู่ในโรงพยาบาล เมื่อนีน่ากลับไปแล้วเฟรนชี่ก็ได้มาหาคิมิโกะที่เตียงคนไข้ ตอนนั้นเธอก็ฟื้นขึ้นมาพอดี และเธอก็รู้สึกได้ว่าตัวของเธอนั้นมีอะไรผิดปกติบางอย่าง เธอจึงขอให้ฮิวี่เอาของมาให้เธอยก และเธอก็ไม่สามารถยกมันขึ้น ทั้งๆที่ปกตินั้นเธอจะมีพละกำลังมหาศาล ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพลังของเธอได้หายไปแล้ว เธอไม่ใช่พวกซุปอีกต่อไป และนั่นมันก็ทำให้เธอดีใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเธอก็ไม่อยากจะเป็นพวกซูเปอร์ฮีโร่มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เฟรนชี่เองที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจด้วย ตัดภาพมาที่เอเทรนเขาก็เดินมาเจอกับสตาร์ไลท์พอดี เธอจึงฉากเข้าไปทันทีว่า นายมันมีส่วนที่ทำให้ซูเปอร์โซนิกต้องตาย แต่เอเทรนก็ทำเป็นปากแข็งและบอกไปว่าฉันไม่รู้เรื่อง สตาร์ไลท์จึงด่าเขาทิ้งท้ายไปว่า แกมันก็เป็นได้แค่ไอ้ขี้ขลาดตาขาวก็เท่านั้น หลังพูดจบเธอก็เดินหนีไป ฝั่งเอเทรนก็ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ ต่อมาแอชลีย์ก็ได้เรียกเอเทรนมาพบ เพื่อบอกว่าโฮมแลนเดอร์ปลื้มใจในความภักดีของเขา ที่ได้คาบข่าวที่ซูเปอร์โซนิกจะก่อกบฏมาบอกโฮมแลนเดอร์จึงยอมให้เอเทรนได้พบกับบลูฮอคซึ่งนั่นมันก็ทำให้เอเทรนดีใจมาก และแล้วแอชลีย์จึงเรียกบลูฮอคเข้ามาในห้องเดียวนั้นเลย ทั้งสองก็ได้พบปะกัน และก็ได้ปะทะคารมกันในเรื่องการเหยียดผิว สุดท้ายเอเทรนก็ต้องการให้บลูฮอคขอโทษออกสื่อ ซึ่งบลูฮอคเองก็ยอม และก็นัดหมายวันเวลาและสถานที่ที่จะแถลงข่าวกัน สลับภาพกลับมาที่โซเจอร์บอย เขาได้ลอบเดินทางเข้ามาสหรัฐได้สำเร็จ และเขาก็ต้องตกตะลึงกับภาพสมัยใหม่ที่เปลี่ยนไป ในยุครุ่งเรืองของโฮมแลนเดอร์และทีมเดอะเซเว่นเขาได้เห็นการแสดงความรักอย่างเปิดเผย ของหญิงรักหญิงของชายรักชาย แต่เมื่อโซเจอร์บอยได้ยินเสียงเพลงจากวิทยุ ที่ละไมคล้ายกับเสียงเพลงในห้องทดลองที่รัสเซีย มันจึงทำให้เขาสติแตก เพราะว่าเขาถูกจับและถูกทรมานมานานแสนนาน เมื่อเขาได้ยินเพลงนั้นเขาก็เริ่มคุมสติตัวเองไม่อยู่ และก็ได้ระเบิดพลังทำลายล้างออกมา จนทำให้พินาศไปทั่วบริเวณแถวนั้น ส่วนทางฝั่งเอ็มเอ็มเขาก็มารับจานินลูกสาวของเขาไปเที่ยว แต่เขากลับพบว่าทอสสามีใหม่ของโมนิกก็มักจะเปิดข่าวของโฮมแลนเดอร์ให้กับลูกสาวของเขาดูอยู่ตลอด โดยทอสนั้นเชื่อว่าโฮมแลนเดอร์เป็นสุดยอดวีรบุรุษอเมริกา ที่ช่วยชีวิตผู้คนนับพันเอาไว้ แถมยังยืนหยัดสู้กับผู้คนโกงผู้ที่มีอำนาจอีกด้วย ซึ่งเอ็มเอ็มเมื่อเห็นแบบนั้นก็พูดขึ้นทันทีว่า จริง ๆ แล้วซูเปอร์ฮีโร่ไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิด มีพวกนั้นจำนวนมากที่ทำผิดกฎหมาย นายควรจะเปิดทีวีดูข่าวอื่นบ้างนะ ไม่ใช่ดูแต่ช่องที่อวยซูเปอร์ฮีโร่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ฝั่งทอดก็ยังไม่เชื่อและบอกว่า สื่อกระแสหลักมันชอบให้ข่าวบิดเบือน และถ้าหากว่างๆเขาจะแชร์ลิงก์ข่าวจากสื่อทางเลือกอื่นๆมาให้กับ MM ดูใน Facebook อีกด้วย ซึ่ง MM ก็บอกไปทันที ว่าเขาไม่ต้องการให้จานินลูกสาวของเขามาดูรายการขยะแบบนั้น จนทั้งสองเริ่มมีปากเสียงกันเมื่อพูดถึงเรื่องของซูเปอร์ฮีโร่และแล้วในตอนนั้นบนทีวีก็ตัดเข้าข่าวด่วน คือการเกิดระเบิดครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนไปทั่วย่านมิดทาวน์เบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บ 19 รายและเสียชีวิต 13 ราย ซึ่งเมื่อ MM เห็นข่าวนั้นก็รู้เลยว่านี่เป็นฝีมือของโซลเจอร์บอยแน่นอน นั่นจึงทำให้เขาเริ่มคุมสติตัวเองไม่อยู่ และภาพในอดีตที่เขายังเป็นเด็กที่ต้องยืนมองดูศพปู่ของตัวเอง ที่ถูกพลังแบบเดียวกันนี้ของโซลเจอร์บอยฆ่าตาย MM จึงเปลี่ยนใจไม่พาจานินไปเที่ยวแล้ว เขาเอ่ยปากขอโทษลูกสาว แล้วรีบกลับออกมาจากบ้านหลังนั้นทันที ส่วนทางด้านโฮมแลนเดอร์เองก็ยืนดูข่าวการระเบิดเมืองอย่างประหลาดใจ แต่เขาก็ดูใจเย็นเหมือนมันไม่เป็นเรื่องใหญ่ จนสตาร์ไลท์ต้องออกปากเตือนเขาให้รีบสั่งการให้ทีมไปที่เกิดเหตุนั้นเดี๋ยวนี้ แต่เขากลับด่าเธอว่าถ้าอยากจะไปก็ไปเองเลยสิเพราะว่าฉันต้องอยู่บริหารการขึ้นลงของหุ้นในบริษัท ไม่มีเวลาจะออกไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้หรอก สตาร์ไลท์ที่ได้ยินแบบนั้นก็หมดคำพูด เธอเลยรีบออกมาจากห้องประชุม และก็ได้โทรหาฮิวเว่ที่กำลังเดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุ เพราะว่าเธอสงสัยว่านี่มันอาจจะเป็นฝีมือของโซลเจอร์บอยแน่ๆ ส่วนฮิววี่ก็ขอให้สตาร์ไลท์ไปประสานกับหน่วยวิเคราะห์อาชญากรรม ตามหาตัวของโซลเจอร์บอยให้กับเขาว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหน สตาร์ไลท์ก็รับปากว่าจะจัดการให้ เมื่อฮิววี่กับบูชเชอร์เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ ก็ได้เห็นสภาพบริเวณนั้นพังพินาศไปหมด และแล้วไอวี่หนึ่งในทีมงานของสำนักงานกิจการยอดมนุษย์ที่ฮิววี่ทำงานให้ ก็ได้เดินทางมายังสถานที่เกิดเหตุนี้เช่นกัน เขาเข้ามาทักและถามฮิววี่เรื่องที่แขนของเขาหัก แต่ทำไมฮิววี่ถึงไม่ใส่เฝือกอะไรเลยฮิววี่เมื่อได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าจริง ๆ แล้วแขนของเขาไม่ได้หัก มันแค่เคล็ดขัดยอกก็เท่านั้น และเขาก็รีบแยกตัวออกไปจากที่นั่นทันที เมื่อรู้ว่านิวแมนเองก็กำลังจะเดินทางมาที่นั่นเหมือนกัน ส่วนบูเชอร์ก็ใช้เครื่องตรวจวัดค่ากัมมันตภาพรังสี และก็พบว่ามันสูงพอๆกับที่อยู่ในร่างกายของโซเจอร์บอย ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขารู้ทันทีว่านี่คือฝีมือของโซเจอร์บอยอย่างแน่นอน และแล้วเอ็มเอ็มก็มาถึงที่เกิดเหตุ เขาเข้ามาพูดกับบูเชอร์ทันทีว่า ตอนนี้ยังคิดว่าเป็นปัญหาของพวกรัสเซียอยู่อีกไหม ฉันจะไปจัดการมันด้วยตัวของฉันเอง ซึ่งเมื่อบูเชอร์ได้ยินแบบนั้นก็ขอให้เอ็มเอ็มใจเย็นๆก่อน โดยบอกว่าตอนนี้เรามาช่วยกันทำเรื่องนี้ให้มันเสร็จก่อนเถอะก่อนที่เราจะไปต่อกรกับพวกซุป เราก็จำเป็นจะต้องใช้พลังซุปด้วยกันถึงจะจัดการกับพวกมันได้ แต่ตอนนี้พวกเราต้องพึ่งเบาะแสจากนายก่อน ซึ่งเอ็มเอ็มเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกลง และบอกเบาะแสจากที่เขาเห็น เพราะว่าเขาเป็นคนที่วิเคราะห์สถานการณ์เก่งเอาโคตรๆเขาสังเกตดูจากชื่อถนนที่โซเจอร์บอยมาที่นี่ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้โซเจอร์บอยกำลังจะเดินทางไปหาเดอะเลเจนด์อย่างแน่นอน ซึ่งเราเองก็ยังไม่รู้ว่าเดอะเลเจนด์คนนี้เป็นใคร ตัดภาพกลับมาที่สตาร์ไลท์ เธอก็ขอให้อนิกา พนักงานหน่วยวิเคราะห์ข้อมูลอาชญากรรม ช่วยตามหาตัวของโซเจอร์บอยให้ แต่การตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่มีอยู่ทั่วเมือง ก็จำเป็นจะต้องใช้ทีมงานนับ10คน แต่ตอนนี้พนักงานถูกเดอะดิฟไล่ออกจนเกือบหมด เหลือไว้เพียงแค่ 2 คนเท่านั้น เพราะว่าคนอื่นๆถูกตามเช็คบิล เพราะเคยโพสต์ทวิตเตอร์ด่าเดอะดิฟเอาไว้ เขาจึงไล่คนเหล่านั้นออกทั้งหมด สตาร์ไลท์ก็ถึงกับเครียดเมื่อได้ยินแบบนั้น เพราะตอนนี้การทำงานในหน่วยวิเคราะห์ข้อมูลนี้หลาหลวมเอามากๆ มีคนไม่เพียงพอที่จะตามหาตัวคนร้าย ส่วนทางเอเทรนเขาก็ได้เข้ามาในโบสถ์ชุมชนคนผิวดำเพื่อให้บลูฮอคออกมาแถลงข่าวขอโทษคนในชุมชนผิวดำนั้น ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกคนอื่นเอาไว้ล่วงหน้า พี่ชายของเขาเมื่อเห็นแบบนั้นก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่และยิ่งเมื่อเห็นว่าบลูฮอคตากล้องและทีมงานของวอร์ดพากันเข้ามาจำนวนมากเพื่อทำการถ่ายทอดสด นั่นก็ยิ่งทำให้คนในชุมชนไม่ค่อยพอใจ เพราะว่ามันดูเหมือนเป็นการจัดฉากทำให้บลูฮอคดูดียิ่งขึ้น แต่เมื่อไหนๆก็มาแล้วพวกเขาก็ให้บลูฮอคขอโทษ ฝั่งบลูฮอคก็ไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดจริง ๆ มันได้อ่านคำแถลงขอโทษแบบลวกๆจนชาวบ้านในห้องนั้นไม่พอใจ เพราะยังถูกบลูฮอคกล่าวหาแบบลวกๆว่าในย่านคนผิวดำนั้นเป็นแหล่งเพาะอาชญากร คนที่ตายเพราะฝีมือของเขานั้นสมควรตายทั้งสิ้นเพราะว่าพวกนั้นเป็นคนร้าย แต่ชาวบ้านก็ยังคงยืนยันและบอกไปว่า คนที่ตายด้วยน้ำมือของแกไม่มีอาวุธ แถมเขาก็ไม่มีพลังพิเศษเหมือนกับแกอีกด้วย แต่ว่าแกกลับเพิกเฉยกับอาชญากรผิวขาวในเมืองใกล้ๆกัน ราวกับว่าชีวิตคนผิวดำนั้นไม่สำคัญ พวกเขาไม่พอใจที่บลูฮอคนั้นมี2มาตรฐาน ฝั่งบลูฮอคเองเมื่อได้ยินแบบนั้นก็รับไม่ได้ และได้อาละวาดทำร้ายชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น จนได้รับบาดเจ็บไปหลายคน เอเทนจึงต้องรีบมาห้ามเขาและรีบไล่เขาให้ออกไปจากที่นี่ก่อน และเมื่อเขาหันกลับมากลับพบว่าเนตพี่ชายของเขาได้นอนสลบอยู่บนพื้น เพราะว่าถูกบลูฮอคทำร้าย ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เอเทนเจ็บใจเป็นอย่างมาก ที่ทำให้สถานการณ์แย่ไปกว่าเดิมอีก ตัดมาทางด้าน MM และบูชเชอร์ พวกเขาก็ได้พาฮิวอี้มารู้จักกับเดอะเลเจนด์อดีตรองประธานฝ่ายฮีโร่ของวอร์ด คนก่อนหน้าแมนเดลิน เขาเป็นผู้กว้างขวางและมี connection กับบุคคลที่มีชื่อเสียงในหลายวงการ แถมเดอะเลเจนด์ก็คอยส่งข่าวให้กับพวกเดอะบอยเป็นครั้งคราวอีกด้วย MM ก็ดูออกว่าโซเจอร์บอยมาที่นี่แน่นอน แม้ทีแรกเดอะเลเจนด์จะพยายามปฏิเสธว่าโซเจอร์บอยไม่ได้มาที่นี่ แต่ MM ก็มีหลักฐาน คือโคเคนที่เดอะเลเจนด์เพิ่งเล่นไป เพราะว่ามันมีอยู่2ถาด อีกถาดหนึ่งก็คงจะเป็นของเดอะบอยอย่างแน่นอน MM ต้องการอยากจะรู้ว่าโซเจอร์บอยมาที่นี่ทำไมและกำลังจะไปไหน สุดท้ายเดอะเลเจนด์จึงต้องยอมบอกว่าโซเจอร์บอยมาที่นี่จริงๆ เพราะว่ามาเอาชุดของเขา และกำลังจะมุ่งหน้าไปหาคิมสันเคาเทสแฟนเก่าของเขา แต่เดอะเลเจนด์ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปที่นั่นทำไมกัน ตัดภาพมาที่ควินเมฟที่กำลังดูโฮมแลนเดอร์ออกทีวี เขาพูดให้ความเชื่อมั่นประชาชน ว่าระเบิดที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เขาบอกว่าอาจจะเป็นเอ็ดการ์อดีตผู้บริหารสูงสุดของวอร์ดอาจจะมีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้ก็ได้ เขาจึงขอให้ประชาชนไม่ต้องกลัว และออกไปใช้ชีวิตตามปกติได้เลย และในตอนนั้นโฮมแลนเดอร์ก็เข้ามาหาควินเมฟเขาคิดว่าแท้ที่จริงแล้วควินเมฟก็อาจจะรู้ของสาเหตุในการระเบิดนั้น แต่ควินเมฟก็ปฏิเสธว่าเธอไม่รู้อะไรทั้งสิ้นแต่โฮมแลนเดอร์ก็บอกว่าผมเห็นพิรุธของคุณ เพราะว่ามีกลิ่นของบูชเชอร์ติดตามตัวของคุณเต็มไปหมด คุณต้องกำลังวางแผนชั่ว ร่วมกับบูชเชอร์เพื่อมาเล่นงานผมอยู่แน่ๆ และโฮมแลนเดอร์ก็บอกความในใจของเขา ว่าตั้งแต่วันแรกที่เขาได้เจอกับควินเมฟเขาได้ตกหลุมรักเธออย่างจัง และเขาก็วาดฝันเอาไว้ ว่าอยากจะมีลูกกับควินเมฟลูกของพวกเขามันจะสุดยอดแน่ๆ และในช่วงเวลาสั้นๆที่พวกเขานั้นคบกัน มันเป็นอะไรที่พิเศษสุดสำหรับเขา ฝั่งควินเมฟเองไม่ได้ยินแบบนั้น เธอก็ได้บอกความรู้สึกจริงๆของเธอกับโฮมแลนเดอร์ว่าเธอนั้นเกลียดโฮมแลนเดอร์ตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน และก็รู้สึกสมเพชเขาอีกด้วย ที่เอาแต่วิ่งตามหาอยากจะให้ทุกคนรักเขาโฮมแลนเดอร์เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อ และในขณะที่ควินเมฟไม่ทันระวังตัวแบล็กโนก็ได้เข้ามาจับตัวเธอเอาไว้ทางด้านหลัง ตัดภาพกลับมาที่พวกของบูชเชอร์ที่ตอนนี้ขาดกำลังหลักอย่างเฟรนชีที่กำลังดูแลอาการของคิมิโกะอยู่ และคิมิโกะก็ไม่เหลือพลังซูเปอร์ฮีโร่อีกแล้ว แต่ภารกิจครั้งนี้ก็ต้องการกำลังเสริม และเมื่อไม่รู้จะไปหาคนที่ไหนมาเพิ่มบูชเชอร์จึงจัดการให้ โดยการเปิดท้ายรถโชว์ให้ MM และฮิวอี้ดู ว่าเขาได้เตรียม V24 เอาไว้แล้ว เพื่อใช้อัพตัวเองเป็นซูเปอร์ฮีโร่แม้ว่า MM จะไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่ฮิวอี้นั้นเอาด้วย เขาบอกว่าเขาอาจจะตายได้ ในภารกิจเสี่ยงตายที่กำลังจะไปทำกันอยู่นี้ เขาจึงจำเป็นจะต้องพึ่งยา V24 บูชเชอร์ก็ยื่นมันให้กับเขา แล้วบอกว่านายมีสิทธิ์ที่จะเลือกเองว่าจะใช้มันหรือไม่ แต่ทางฝั่ง MM นั้นก็ส่ายหน้า เขาไม่ยอมที่จะใช้มันเด็ดขาด ส่วนทางฝั่งสตาร์ไลท์เธอก็ได้บุกมาหาแอชลีย์ที่ห้องทำงาน เพื่อถามหาควินเมฟที่หายตัวไป แอชลีย์ก็อ้างว่าควินเมฟไปทำภารกิจที่สถานบำบัดในมาลีบู สตาร์ไลท์จึงต้องการจะคุยกับควินเมฟเดี๋ยวนี้ แต่แอชลีย์ก็อ้างต่อว่าสถานบำบัดนั้นต้องการให้คนไข้ดีท็อกตัวเองจากอุปกรณ์ดิจิตอลเธอทำได้แค่ให้สตาร์ไลท์ฝากข้อความเอาไว้ก็เท่านั้น แต่ฝั่งสตาร์ไลท์ก็รู้ว่าความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เธอจึงเตือนแอชลีย์ไปว่าจะปล่อยให้โฮมแลนเดอร์ที่ตอนนี้คุมตัวเองไม่อยู่แล้วทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่ได้ อันตรายอาจจะมาถึงเราทุกเมื่อ ทั้งตัวของฉันและตัวของเธอด้วยนะแอชลีย์ตำแหน่ง CEO ที่ได้รับมานั้นมันไม่คุ้มกับชีวิตหรอกนะ แอชลีย์เมื่อได้ยินแบบนั้นก็เริ่มกลัว และบอกว่าจะให้เธอทำยังไงได้ เธอก็แค่คนธรรมดาไม่ได้มีพลังพิเศษอะไร สตาร์ไลท์ก็บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องมีพลังพิเศษ ขอแค่ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ก็พอแล้ว แอชลีย์ก็เหมือนจะคล้อยตามในสิ่งที่สตาร์ไลท์พูด สตาร์ไลท์ก็ถามไปอีกครั้งว่าควินเมฟอยู่ที่ไหนและเธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่แล้วแอชลีย์ก็ไม่กล้าพอที่จะขัดคำสั่งของโฮมแลนเดอร์ เธอกลับทำเป็นเสียงแข็งไม่ยอมบอก แล้วสั่งสตาร์ไลท์ว่าคราวหน้าถ้าจะเข้ามาหาเธอซึ่งเป็นระดับผู้บริหาร สตาร์ไลท์ก็ต้องทำการนัดล่วงหน้าก่อน ไม่ใช่จะบุกเข้ามาปุ๊บปั๊บแบบนี้ ฝั่งสตาร์ไลท์เมื่อได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจว่าแอชลีย์นั้นได้เลือกฝั่งแล้ว และภาพก็ตัดมาที่เอเทรน พี่ชายของเขาบาดเจ็บสาหัสจากฝีมือของบลูฮอคกระดูกแตกหลายส่วนในร่างกาย มีแนวโน้มว่าอาจจะไม่สามารถกลับมายืนหรือว่าเดินได้อีกต่อไป ซึ่งนั่นก็ทำให้เอเทรนโกรธแค้นบลูฮอคเป็นอย่างมาก ส่วนทางฝั่งเฟรนชีเขาก็กำลังดูหนังเพลงกับคิมิโกะอย่างมีความสุข กระทั่งดิเตอร์นีน่าโทรมาหาเขาก็ไม่ยอมรับสาย เพราะต้องการจะอยู่กับคิมิโกะที่กำลังมีความสุขกับชีวิตที่ไม่มีพลังอีกแล้ว ทั้งสองพากันดูหนังที่ร้องรำทำเพลงอย่างมีความสุข แต่แล้วจู่ๆคิมิโกะก็สามารถพูดขึ้นมาได้ นั่นก็ทำให้เฟรนชี่ดีใจมาก และรีบวิ่งออกไปจากห้องเพื่อเรียกหมอ ส่วนคิมิโกะเธอก็ลุกขึ้นมาเต้น ตามจังหวะของหนังที่เธอดูอย่างสนุกสนาน และก็ได้กลายเป็นหนังอินเดียไปในชั่วขณะทุกคนในโรงพยาบาล พากันเต้นพร้อมเพรียงกันด้วยความสดใส แต่เมื่อตัดกลับมาสู่ในโลกความเป็นจริง คิมิโกะแค่คิดไปเองเท่านั้น จริง ๆ แล้วทั้งสองยังอยู่บนเตียงคนไข้ และเธอก็หันมาจูบเฟรนชี่ด้วยความรัก และนั่นมันก็ทำให้เฟรนชี่เขินเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะผ่านโลกมาโชกโชน แต่เมื่อเจอคนที่ใช่ความรักมันเข้าตา ก็ทำให้เฟรนชี่เขินจนทำอะไรไม่ถูก หน้าของเขาแดงไปหมดเก้ๆกังๆอยู่แบบนั้น สุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหว และขอตัวออกไปซื้อกาแฟจากตู้กด และรีบออกไปจากห้องทันที แต่ว่าทันใดนั้นเอง พวกของนีน่าก็ได้มาจับตัวของเฟรนชี่ไป ปล่อยให้คิมิโกะรออยู่บนเตียงผู้ป่วยเพียงลำพังกำลังจะมีความสุขกันอยู่แท้ๆ แต่สุดท้ายเฟรนชี่ก็ต้องมาโดนจับไปอีก และภาพก็ตัดมาที่บ้านของคิมสันเคาเทส ที่กำลังไลฟ์สดเปิดกล้องกับลูกค้า VIP ของเธออยู่ ดูเหมือนเธอจะเป็นดาว OnlyFans รุ่นใหญ่ ในขณะที่พวกเขากำลังเล่นเซลกันอยู่ จู่ๆพวกของบูชเชอร์ก็เข้ามาจับตัวเธอเอาไว้ พวกเขาได้มัดเธอเอาไว้กับเก้าอี้และบอกว่าแฟนเก่าของคุณกำลังเดินทางมาหาคุณโซเจอร์บอยยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเมื่อคิมสันได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นทันทีว่า นี่เขาหนีออกมาจากรัสเซียได้แล้วอย่างนั้นหรอ ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกของบูชเชอร์แปลกใจเป็นอย่างมาก ที่คิมสันเคาเทสรู้ว่าโซเจอร์บอยนั้นยังมีชีวิตอยู่ ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่ธรรมดาซะแล้ว อาจจะมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้ และบูชเชอร์ก็บอกว่าจะใช้คิมสันเคาเทสเป็นตัวล่อโซเจอร์บอยมาที่นี่เพื่อที่เขาจะได้ทำอะไรบางอย่างตามแผน แต่แล้วจู่ๆสตาร์ไลท์ก็ตามมาพบกับพวกของฮิวีและมันก็เป็นเอ็มเอ็มที่เป็นคนโทรหาเธอ เพราะว่าพวกเขาต้องการกำลังเสริม แต่ฮิวีก็ไม่โอเคที่จะให้สตาร์ไลท์มาเสี่ยง เขาจึงพาเธอมาคุยที่ด้านนอก2ต่อ2พร้อมกับแสดงพลังที่เขาสามารถ teleport ตัวเองได้ให้กับสตาร์ไลท์ดู ซึ่งเมื่อสตาร์ไลท์เห็นแบบนั้นก็ต้องกุมขมับเพราะว่ายานั้นมันอันตรายเกินไป ส่วนทางด้านเอ็มเอ็มกับบูเชอร์ระหว่างที่รอฮิวีกับสตาร์ไลท์กำลังคุยกันอยู่ ทั้งสองก็พากันดื่มน้ำรออยู่ห่างๆ และแล้วเอ็มเอ็มก็มีอาการแปลกๆ เพราะว่าน้ำนั้นบูเชอร์ได้ใส่ยาสลบเอาไว้ นั่นเป็นเพราะบูเชอร์ไม่ต้องการจะให้เอ็มเอ็มมาเสี่ยงชีวิต ถ้าหากว่าต้องเผชิญหน้ากับโซเจอร์บอยเป็นๆเอ็มเอ็มที่ไม่ได้ฉีด V24 เขาคงต้องตายแน่ๆ เพราะงั้นบูเชอร์จึงทำให้เขาสลบไปก่อน และเมื่อเอ็มเอ็มสลบไปแล้วโซเจอร์บอยก็ปรากฏตัวขึ้นพอดี เขาใส่ชุดซูเปอร์ฮีโร่ของเขาเต็มยศ พร้อมกับโล่อาวุธคู่ใจของเขาบูเชอร์ที่อัพพลังด้วย V24 ไว้แล้ว เขาก็ได้เดินเข้ามาประจันหน้ากับมันอย่างไม่เกรงกลัว ฝั่งโซเจอร์บอยก็จำได้ว่าบูเชอร์นั้นคือคนปล่อยมันมาจากห้องแลบที่รัสเซีย และบูเชอร์ก็ยื่นข้อเสนอ เพื่อที่จะดึงโซเจอร์บอยมาเป็น partner ของเขา โดยบอกว่าฉันได้จับคิมสันเคาเทสเอาไว้ในบ้านแล้ว นายสามารถเข้าไปจัดการเธอได้ตามสบาย ถือว่าเป็นของขวัญก่อนเจรจาข้อตกลงก็แล้วกัน และโซเจอร์บอยก็เข้ามาในบ้าน และก็ได้พบกับคิมสันเคาเทสอดีตแฟนสาวของเขา คิมสันเคาเทสเมื่อเห็นหน้าของโซเจอร์บอยก็แทบไม่อยากจะเชื่อสายตา เพราะว่าเขายังดูหนุ่มหน้าตาเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปโซเจอร์บอยเสียใจมากที่ตลอดระยะเวลาหลายปี ที่เขาถูกจองจำอยู่ที่รัสเซีย ทั้งโดนทรมานและโดนทดลองต่างๆ นานา แต่คิมสันเคาเทสและเพื่อนๆในกลุ่มเพย์แบ็กไม่คิดที่จะไปช่วยเขาเลยแม้แต่น้อย เขาบอกว่าเขายังคงรักคิมสันอยู่เหมือนเดิม แต่เธอกลับตอบออกไปอย่างโกรธแค้นว่าแท้ที่จริงแล้วเธอเกลียดโซเจอร์บอยมาก และไม่มีใครในทีมรักโซเจอร์บอยเลยแม้แต่คนเดียว นั่นก็ทำให้โซเจอร์บอยผิดหวังเป็นอย่างมาก พร้อมกับระเบิดพลังทำลายล้างออกมา จนฆ่าคิมสันเคาเทสตายในสภาพที่ไม่เกรียมในที่สุด แรงระเบิดได้กระเด็นไปไกล จนฮิวี่และสตาร์ไลท์รู้ตัว พวกเขาจึงรีบวิ่งกลับไปที่บ้านของคิมสันเคาเทส ส่วนทางด้านบูเชอร์เขาก็ได้อุ้มเอ็มเอ็มออกมาได้อย่างปลอดภัย โซเจอร์บอยเองก็เดินออกมาจากซากปรักหักพังของบ้านหลังนั้น เข้ามาสมทบกับบูเชอร์ สตาร์ไลท์ก็แปลกใจที่ทั้งสองนั้นร่วมมือกันฮิวี่จึงบอกแผนการให้กับสตาร์ไลท์ฟัง ว่าโซเจอร์บอยนี่แหละคืออาวุธลับที่จะใช้ฆ่าโฮมแลนเดอร์ได้ และเขาก็ขอให้สตาร์ไลท์เชื่อใจเขา แต่เธอก็ไม่อยากจะให้ฮิวี่ไปเสี่ยงกับแผนการของบูเชอร์ แต่ฝั่งฮิวี่ก็ได้ตัดสินใจไปแล้ว ว่าเขาจะตะลุยไปกับบูเชอร์ตามแผนที่วางเอาไว้ให้ถึงที่สุด สตาร์ไลท์ก็พยายามอ้อนวอนห้ามไม่ให้ฮิวี่เดินทางไปกับบูเชอร์และโซเจอร์บอย แต่ฮิวี่ก็ไม่ฟัง เขาแยกจากเธอที่นั่นเพื่อเดินทางไปกับพวกของบูเชอร์ และเรื่องราวในตอนที่ 5 ก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 5 เป็นอย่างที่คาดการเอาไว้ว่าโซเจอร์บอยนี่แหละคืออาวุธสังหารที่จะสามารถจัดการกับโฮมแลนเดอร์ได้บูเชอร์ก็ได้เดินหน้าทำข้อตกลงกับเขา ถึงแม้จะมีเพียงฮิววี่คนเดียวเท่านั้นที่เห็นด้วย แต่เขาก็จะไม่ยอมถอยเด็ดขาด จะเดินหน้าต่อไปให้มันถึงที่สุดฮิววี่เองก็เหมือนกัน ตอนนี้เขาจะทำทุกทางเพื่อจัดการกับโฮมแลนเดอร์งานนี้ต้องสนุกแน่ เมื่อโซเจอร์บอยผู้ที่ใช้โล่เป็นอาวุธเหมือนกับกัปตันอเมริกา จะต้องไปปะทะกับโฮมแลนเดอร์ผู้ที่เปรียบเสมือนกับซูเปอร์แมนงานนี้คงไม่มีการเสมอ คงต้องตายกันไปข้างหนึ่งเท่านั้น และอีกไม่นานเราคงจะได้เห็นกัน แต่สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปอีกเช่นเคย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ